สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซันเวลเล่ เซนโซได Sensitivity and Gum
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาเล่านี้เริ่มต้นที่บุรีรัมย์ ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นเวลาตีสองของคืนวันอังคารที่ผ่านมา ภายในตลาดอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ สิบตำรวจเอกธวัชชัยพิมพ์กินรี ตำรวจโรงพักพุทธไทยสงฆ์ออกตรวจตระเวนตามปกติกับเพื่อน เห็นผู้หญิงไม่มีบ้าน นอนหลับอยู่หน้าร้านขายของ โดยไม่มีผ้าห่ม หรือเครื่องกันหนาวแม้แต่ชิ้นเดียว ในขณะที่อุณหภูมิเวลานั้นหนาวเย็นระดับ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จึงหยิบผ้าห่มของตัวเองซึ่งติดรถมาเพื่อเอาไว้ห่มเวลาเข้าเวร เอามาห่มให้หญิงคนนั้น โดยให้เพื่อนสายตรวจคู่กันถ่ายคลิปให้ เพื่อเอาไว้ยืนยันกับภรรยา ถ้าสงสัยว่าผ้าห่มหายไปไหน
หนาว อ่าเอาเลยเอาเลย เลยนะครับ
เพื่อนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย ชาวเน็ตพากันชื่นชม ผู้สื่อข่าวของเรา ไปพบกับสิบตำรวจเอกธวัชชัย ถามถึงเหตุการณ์ หมู่ธวัชชัยเล่าให้ฟัง
ออกออกตรวจปกติครับผมป้าคนหนึ่งก็นอนอยู่เราไปหาผ้าห่มมาให้ป้าแกดีไหมเพราะว่ามันหนาวมากเพราะว่าขนาดพวกผมใส่เสื้อแขนยาวทับเสื้อเกราะทับก็ยังหนาวอยู่ผมเอาให้ปุ๊บป้าเขายิ้มมันก็ดึงผมเลยครับดีใจอยู่ครับดีใจที่ได้ช่วยปกติก็เห็นแบบนี้ก็ช่วยเสมออยู่ครับช่วยตลอดอยู่แล้ว นะยาย อ่าเอาเลยเอาเลย เลยนะครับ
ต้องถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเพื่อภรรยาสอบสวน นอกลู่ต่อมาไปชลบุรี ชาวบ้านละแวกตลาดโต้รุ่งบ้านบึง ในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชลบุรี หลายคนมีความทุกข์สาหัส เพราะรถที่จอดอยู่หน้าบ้านตัวเองแท้ๆ มีรอยขีดข่วนทั้งคัน สภาพเป็นแบบนี้ครับ ยิ่งคนที่มีรถป้ายแดง รักรถเหมือนรักลูก ยิ่งทุกข์สาหัส อย่างคุณประทีปแจ่มศรี เจ้าของรถกระบะอีซูซุคันนี้ จอดรถไว้หน้าบ้าน ปรากฏว่ามีรอยขีดข่วนทั่วทั้งคัน เปิดกล้องวงจรปิด อยากรู้ว่าใครมาขูดขีดรถ ปรากฏว่าเป็นหมาจรจัด หยอกล้อกับเพื่อนฝูง วิ่งเล่นบนกระบะ บนหลังคา บนฝากระโปรง รถคันอื่นๆที่จอดอยู่ใกล้กัน โดนด้วย ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เพราะทุกตัวเป็นหมาในตลาด หมาไม่มีเจ้าของ
สุนัขในตลาดเนี่ยครับเป็นสุนัขจรไม่มีเจ้าของ
ทำสีใหม่ไหม
ก็คิดจะไปทำอยู่นะครับแต่ทำแล้วมันก็คงจะเกิดเหตุอีกคันรถเก๋งเอาไปทำมาทิ้งแล้ว
อืม
ก็เป็นอีกเหมือนกันเป็นมาตั้งแต่ตอนยังป้ายแดงเลย ออกรถป้ายแดงมาวันแรกก็ประเดิมแล้ว
เคยเอา
อีกคนหนึ่ง
เอาอะไรมาป้องกันไหม
หัวอกเดียวกับคุณประทีป คือคุณจันทรัตน์เนื่องจำนง ประธานชุมชนตลาดโต้รุ่ง บอกว่ารถของตัวเองเก่า
อ๋อ ตรงไหนอ๋อนี่ไง
ก็พอทำใจได้
ป้องกัน เบื้องต้นเลยใช่ไหม
แต่รถของลูกชายเป็นรถใหม่ เอาผ้ายางคลุมรถมาคลุม ปรากฏว่า
อ่า
โดนกัดขาดกระจุย
ก็เคยเอาผ้าคลุมมันก็กัดขาดหมด
ตรงไหนอ๋อนี่ไงป้องกันเบื้องต้นแล้วใช่ไหมที่ไม่ให้มันปีน
ปีนขึ้นไปหลังคาเลยน้องเขาก็เดือดร้อนไงรถเขาเป็นรอยรถเขาใหม่ใช่ไหม
อืม อืม อืมอืมอืม
เขาก็เดือดร้อน
อ่าอืม
ทางด้านเจ้าหน้าที่เทศบาลบ้านบึงบอกว่าขณะนี้กำลังเร่งแก้ปัญหา
อ่า ครับ
นำสุนัขไปดูแลในที่ที่เหมาะสม
อ่า
พร้อมทั้งแนะนำผู้ใจบุญที่นำอาหารมาให้สุนัข ว่าขอให้ให้อาหารให้ไกลจากแหล่งชุมชนหน่อย
ถ้าถ้าไม่มีจุดที่ให้อาหารมัน มันก็จะไม่มา อย่างเนี้ยเขาให้อาหารอยู่แล้วบริเวณเนี้ย
อืม อืม
ก็จะอยู่ในบริเวณเนี้ยให้เป็นแบบเป็นจุดๆจะดีกว่าอย่าอย่าอย่าใกล้บ้านคน
อ๋อ
ใกล้บ้านคนมันเดือดร้อนเยอะ
ครับ
หมาจรจัดจะไม่มีถ้าคนเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขเลี้ยงด้วยความรักและไม่ทอดทิ้งหมา นอกลู่ต่อมาไปอุทัยธานี ปีนี้กีฬาสีของโรงเรียนวัดหนองขุนชาติอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีจัดขบวนพาเหรดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง สอนให้เด็กๆรู้จักกลุ่มประเทศอาเซียน ให้เด็กๆแต่งชุดสมาชิกชาติอาเซียน ดูครับ มีทั้งเมียนมา บรูไน อินโดนีเซีย มีครบทั้งสิบประเทศครับอยู่ในชุดประจำชาติทั้งสิ้น ดูแล้วไม่ใช่ก็ใกล้เคียงทีเดียว
ปกครองระบอบสังคมนิ
และเพื่อให้งานใหญ่แบบใหญ่จริงๆจึงนำช้างสองเชือกแต่งตัวสวยมาร่วมเดินพาเหรดด้วย ช้างสองเชือกชื่อพี่กบเชือกหนึ่งพี่ไวยพจน์อีกเชือกหนึ่งเป็นช้างเซเลบขวัญใจของคนรักช้าง ใครเห็นก็อยากถ่ายรูปด้วย ก่อนถ่ายรูป สาวๆให้รางวัลพี่กบพี่ไวยพจน์ก่อนเชือกละยี่สิบบาทยังกับศิลปินเปิดหมวกทีเดียว และดูพี่กบกับพี่ไวยพจน์สิครับเป็นช้าง ไม่มีกระเป๋าเก็บเงิน รับสตางค์มาได้ปุ๊บก็ส่งให้ควานช้างปั๊บคล้ายจะบอกว่าฝากไว้ก่อนนะครับลูกพี่
อ้าว อืมโอ้ชอบใจได้ทิป
ควานเขาสอนมาดี นอกโลกส่งท้ายไปตรัง เด็กนักเรียนชั้นประถมในห้องเรียนกำลังเรียนวาดรูปอย่างตั้งอกตั้งใจ เพราะคุณครูผู้สอนเป็นครูเก่งและมีชื่อเสียงมาก ถามว่าไหนล่ะครับคุณครู เห็นมีแต่นักเรียนทั้งนั้น ตอบว่าคนที่นั่งหัวโต๊ะนั่นแหละครับ คือครูผู้สอน ครูชื่อเด็กหญิงพรประวีอุตตสารดี ชื่อเล่นว่าน้องออร์แกน อายุสิบเอ็ดปีเป็นนักเรียนชั้นป หกโรงเรียนอนุบาลตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรัง เปิดบ้านสอนวาดรูปด้วยสีน้ำให้กับเพื่อนๆและน้องๆจากทุกโรงเรียนคิดค่าสอนชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท ถามว่าน้องออร์แกนเอาเครดิตมาจากไหนมาสอน ตอบว่าเธอชนะการแข่งขันวาดรูปด้วยสีน้ำทั่วประเทศมามากมายนับครั้งไม่ถ้วน ทุกวันนี้เธอวาดภาพสีน้ำขายออนไลน์ทั้งในและต่างประเทศ ในรอบสองปีที่ผ่านมา ขายงานได้มากกว่า สองแสน บาท ช่วยครอบครัวในช่วงโควิดระบาดได้มาก เพราะช่วงเวลานั้น ธุรกิจทำขนมเบเกอรี่ของครอบครัวถูกกระทบอย่างแรง
เมื่อเห็นเขามีพรสวรรค์คุณแม่ก็ จะสนับสนุนเขาไปเรื่อยๆค่ะภูมิใจในตัวเขาค่ะที่เขาสามารถผลักดันตัวเองได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆหลายๆคนค่ะ
น้องออร์แกน วางแผนชีวิตสำหรับอนาคต ว่าอยากเป็นครูสอนศิลปะ
คิดค่าสอนยังไงครับ
ชั่วโมงละร้อยค่ะ
สอนกี่วันครับ
วันเสาร์ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่
ความฝันของน้องอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นคุณครูสอนศิลปะค่ะ
มีแววอัจฉริยะแบบเมสซี่ทีเดียวครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ข่าวนอกลู่